เริ่มกันที่จังหวัดยะลาผู้ชมครับจะพาไปดูการบำบัดโรคด้วยเหล็กในของตัวผึ้งหรือว่าผึ้งบำบัดนะครับซึ่งเป็นแพทย์ทางเลือกนะครับที่ได้รับความสนใจจากชาวบ้านเข้ารับการรักษาจำนวนมากครับ คุณผู้ชมครับชาวตำบลไอเยเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะครับเข้ารับการรักษาโรคด้วยเหล็กในผึ้งหรือว่าผึ้งบำบัดจากนายสกุลสันรัตน์หรือหมอแวนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านผึ้งบำบัดซึ่งออกหน่วยให้บริการชาวตำบลไอเยเวงในโครงการบำบัดรักษาสุขภาพผู้สูงอายุและประชาชนด้วยแพทย์ทางเลือกครับการรักษาด้วยผึ้งบำบัดหรือว่าเหล็กในผึ้งเป็นวิธีกระตุ้นพลังงานในร่างกายและเลือดลมให้ไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับซึ่งเป็นหลักการบำบัดรักษาโรคโดยวิถีทางธรรมชาติซึ่งก่อนรักษาผู้ป่วยจะต้องเตรียมร่างกายให้แข็งแรงและก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยครับ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าการรักษาจะใช้พิษของตัวผึ้งโดยการฝังเหล็กในตามจุดบนลมปราณนะครับซึ่งวิธีนี้จะไม่เหมือนถูกผึ้งต่อยนะครับเพราะว่าส่วนต่างๆของร่างกายนั้นมีการตอบสนองต่อความเจ็บปวดไม่เท่ากันครับและยังควบคุมระยะการฝังได้อีกด้วยซึ่งจะทำให้เจ็บน้อยที่สุดด้วยครับหลังจากบำบัดแล้วนะครับผู้ป่วยก็จะมีอาการบวมและคันประมาณ สองถึงสาม วันนะครับซึ่งถือเป็นเรื่องปกติสามารถบรรเทาอาการได้นะครับด้วยการทาน้ำมันหรือประคบส่วนผู้ที่ไปใช้บริการส่วนใหญ่ก็มีอาการปวดเข่าปวดข้ออาการชาปวดเอวหลังจากที่รับการรักษาแล้วก็มีอาการดีขึ้นครับไปฟังเสียงผู้เชี่ยวชาญด้านผึ้งบำบัดพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ที่ผมได้ศึกษามาจาก อาจารย์ หรือสมาคม ผึ้งบำบัดนานาชาติของจีนนะครับ ก็เป็นการรักษาเป็นแพทย์ทางเลือกทางหนึ่งที่ประเทศไทยก็มีที่มีเปิดการสอนอยู่ที่โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง
อืม
จังหวัดเชียงรายครับ
บำบัดด้วยผึ้งเนี่ยเขาบอกว่าสามารถที่จะ รักษาตรงนี้ได้ก็เลยลองมา
รู้สึกไงครับตอนนี้
ก็ตอนนี้มัน มันก็ยังเจ็บแต่ว่าอาจจะเบาขึ้นนิดนึงนะฮะเบาขึ้น
อืม